ธุรกิจที่มันเริ่มที่จะ sunset หรือว่ายังไม่มีความแน่นอนเราก็ต้องไปทางอื่นก่อน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยคิดว่าเติบโตขึ้นอย่างน้อยๆ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ความเข้าใจของของหน่วยงานภาครัฐนะครับ อยู่ที่รัฐบาลว่า ว่าเขาอยากจะผลักดันต่อไปไหม หรือว่าเขาอยากจะถ้าปล่อยไปอย่างนี้เนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการให้ให้เหลือศูนย์นะครับ ให้ดีเซลกลับขึ้นมาแทน เหมือนกับเมื่อย้อนกลับไป สามสิบ ปีที่แล้วอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ อยู่ที่นโยบายว่าต้องการเป็นยังไง แต่ว่าไม่ว่าจะนโยบายไปทางไหน เราไม่ใช่บริษัทที่ จะเข้าไปร้องเรียนอย่างเดียว เข้าไปประท้วงอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในประเทศไทยเราต้องรู้ว่ากฎเกณฑ์ต่างๆ มันก็ อาจจะเหมือนต่างชาติหรือเปล่า อันนั้นก็ต้องอีกอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ด้วยความที่เราเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าธุรกิจที่มันเริ่มที่จะ sunset หรือว่ายังไม่มีความแน่นอน เราก็ต้องไปทางอื่นก่อน ตอนนี้เนี่ยด้วยด้วยการที่ผมขึ้นมาเป็น สองจุดศูนย์ ปุ๊บใช่ไหม สองจุดศูนย์ เต็มตัวแล้วเนี่ย เรื่องธุรกิจโรงไฟฟ้าเป็นเป็นเป้าหมายที่ต้องต้องไปทำ นะครับ เพราะว่า ผมก็ตัวผมเองเนี่ยจบปริญญาเอกด้านพลังงานหมุนเวียน นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของ fuel cells เรื่องของโซล่าอะไรพวกนี้เนี่ยผมมีความเข้าใจค่อนข้างค่อนข้างมาก แต่ในความเข้าใจเนี่ยผมไม่ได้เข้าใจว่า แค่ว่าโรงไฟฟ้ามันเสียบปลั๊กกันยังไง มันต้องต่อกันยังไง มี substation อะไรเงี้ยเรื่องนั้นใครๆก็รู้นะครับ แต่ผมว่าผม มีข้อได้เปรียบจากที่ผมสามารถมองในเรื่อง policy ได้ในระดับหนึ่งทำให้มันเห็น rationale หรือว่าทำให้มันเห็น ความเป็นไปได้เหตุผลของการลงทุนที่ลึกๆแล้วเนี่ยมันจะตอบโจทย์เรื่องความเสี่ยงอย่างมหาศาล หลังจากที่เรารู้แล้วแหละว่า NGV มันมันน่าจะ มีมีความไม่ค่อยแน่นอนนะแล้วก็หาโอกาสที่จะลงทุนในกลุ่มพลังงานอื่นๆนะครับทำให้เราได้เข้าไปเจอกับ <coughs> โรงไฟฟ้าที่มินบูโรงที่เราทำได้เนี่ยตอนนี้ที่เราเข้าไปทำเนี่ยคือ สองร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เสร็จแล้ว สองร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์เนี่ย มันจะ feed ไฟได้เข้าไปที่การใช้งานเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเท่านั้นเอง ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเขาใช้เขามีไฟฟ้าใช้เพียงแค่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เราเข้าไปเติมอีก สองเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง เราไม่ได้เข้าไปแล้วก็ไปเติมโอเวอร์จนเกินไปเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาอาจจะรับหรือไม่รับไฟก็ได้ เพราะงั้นโรงไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้มูลค่ามันหมื่นล้านบาทเนี่ยนะ มันมันจ่ายไฟเข้าไป สองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งประเทศ แล้วสองมันเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่มีความต้องการสูงมาก เพราะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ใกล้เมืองหลวงเนปิดอร์ master plan ของที่เวียดนามเนี่ยก็มีทั้ง wind มีทั้งโซล่า นะครับ wind ในที่เวียดนามเนี่ยไม่ไม่น่ากลัวเหมือนในไทยนะครับในไทยเนี่ยเนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรพอดี ทำให้โอกาสที่จะเกิดลมแบบแรงๆอย่างต่อเนื่องนะฮะมันค่อนข้างที่จะยาก เราตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ ร้อย เมกก่อนนำร่องนำร่องในโปรเจกต์แรก ร้อย เมก ร้อย เมกของลมเนี่ยถ้าเทียบกับลมที่เวียดนาม เทียบกับ capacity factor ของของของลมในเวียดนามเนี่ยจะ เทียบเท่ากับโซล่าประมาณ สองร้อย เมก ก็อาจจะเรียกได้ว่าใหญ่พอๆกับมินบูอีกหนึ่งที่ น่าจะถึงใกล้ๆหมื่นล้าน แต่ว่าพอเราเราพูดถึงหมื่นล้านเนี่ยมันไม่ใช่หมายความว่าเราเราต้องเอาเงินของเราทั้งหมดไปลงเนาะนะฮะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็มาพร้อม Project Finance นะฮะมันก็ต้อง Finance ตัวมันเองได้ คิดว่าผลประกอบการที่ที่เป็น performance หลักในในภาพรวมเนี่ยอีกอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยคิดว่าเติบโตขึ้นอย่างน้อยๆ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ตามแผน สิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือเอ่อ main mainstream ของของของ performance ของเราอะนะฮะของของผลประกอบการเนี่ยจะมาจาก จากแต่เดิมอย่างเดียวคือแก๊สตอนนี้จะเป็น สาม อย่าง ก็คือแก๊ส แล้วก็ยานยนต์ แล้วก็พลังงานหมุนเวียน นะครับซึ่ง ที่วางแผนเอาไว้เนี่ยเราอยากจะให้มันเท่าๆกัน ในประมาณอีก ห้า ปีหลังจากนี้นะครับแต่ว่าทำไมต้อง ห้า ปี เพราะว่าไอ้ที่เป็นพลังงานหมุนเวียนเนี่ยมันต้องใช้เวลา develop เฉพาะมินบูเนี่ยยังหรือว่าที่พม่าเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สาม ปีถึงจะเสร็จ แต่ถ้าเราไปเวียดนามด้วยนะครับเราก็มีการ ดูเรื่องสถานการณ์ว่ากว่าจะเริ่มสร้างกว่าจะอะไรต่างๆเนี่ย รวมทั้งหมดกว่าจะเข้าที่ทั้งหมดเนี่ยต้องใช้เวลา ห้า ปี เอาเป็นว่าเราเป็น สอง เฟสแล้วกันเฟส สาม ปีกับเฟส ห้า ปี นะฮะแล้วก็จริงๆตั้งแต่ สาม ปีเนี่ย stream ของ bottom line ของกำไรแล้วกันเนาะ stream ของกำไร เพราะว่าถ้าถ้าแต่ผมไม่ได้บอกกำไรเท่าไหร่นะแต่ผมบอกว่า stream ของกำไรเนี่ยมันจะใกล้ๆกัน เนื่องจากว่า ยอดขายเนี่ยมันเอามาวัดค่อนข้างยากเวลาเราเราแบ่งเป็น สาม ธุรกิจ เพราะมันเป็นคนละกลุ่มประเภทธุรกิจ แต่ละประเภทเนี่ยมัน margin มันต่างกัน อย่างธุรกิจแก๊สอาจจะกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ auto อาจจะกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์พลังงานหมุนเวียนอาจจะกำไรแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มไอ้ตรงนี้มันไม่เหมือนกันเมื่อเทียบกับรายได้นะกำไรเมื่อเทียบกับรายได้ เพราะฉะนั้น มองในผลประกอบการในภาพรวมก็หลักๆมาจาก สาม ตัว แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมาจากอย่างธุรกิจอื่น ๆ ที่เราทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องขนส่งพวกเรื่องอะไรเงี้ยก็เป็นธุรกิจที่มา assist ใน สาม ธุรกิจหลัก